สำหรับผมนะครับทุกคน ทีมนี้คือ ไอ ดี ที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคน ใครที่สนใจ ไอ ดี เกมต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ นี่เลยครับแอดมินฟินนะครับ ช่วงนี้ยังไงก็ระวัง Facebook ปลอมด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับผมนะครับทุกคนทีมนี้คือ ไอ ดี ที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์นะครับทุกคนทำไมผมถึงบอกว่าทีมนี้เป็นทีมที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ ไอ ดี เนี้ยครับทุกคนผมให้ดูมูลค่าก่อนนะ หกจุดสี่ ล้านล้านนะครับ แต่ที่สำคัญครับ นักเตะไม่เต็มครับทุกคน แล้วผมกล้าท้าทุกคนดูได้เลยครับ นักเตะ bug ไอ ดี นี้น้อยมาก คือถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะ ไอ ดี เนี้ยจะทำทีม สิบ ล้านล้าน ผมเชื่อว่าเขาทำได้ เขาจะเอานักเตะ bug เข้ามา เขาจะเอานักเตะให้เต็มทีม ห้าสิบ ตัว เอางี้แล้วกันทุกคนดูครับ อันนี้กุลิต MC บวกแปดมาอีกตัวแล้วครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวเนี้ยตีมูลค่าเงินอะนับไม่ถ้วนครับหกแสนล้าน เอาจริงนะเบคแฮม icon บวกห้ามูลค่า สี่ ล้านล้านทุกคน กุลิตหกแสนล้าน ถ้าเกิดเทียบมูลค่าจริงๆกุลิตแม่งควรจะมากกว่า สี่ ล้านล้านไปแล้วครับทุกคน นะก็มาเดี๋ยวเรามาลองดูรีวิวกันครับ ก็ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้ว ครั้งนี้ผมก็จะแจกเนาะแต่ว่าผมขอแจกเป็น เอส วี ไอ พี แล้วกันนะครับ แจกเป็น เอส วี ไอ พี สอง รางวัลเนาะ เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ กติกาคือกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาครับว่าทีมนี้เขาเติมเงินไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ในเวอร์ชันที่มีกุลิตฮอต เอ้ย กุลิต MC บวกแปดนะครับ กดติดตาม กดไลค์และคอมเมนต์มาว่าเติมเท่าไหร่ เดี๋ยวแจก เอส วี ไอ พี สอง รางวัลนะครับ น้องชาย ก็มาดูเลยครับทุกคน ตัวแรกครับ คิริยันเอ็มบัปเป้ครับ ยี่สิบเอ็ด ที วาย ทุกคนว่าแพงแล้วถูกไหมบวกห้านะครับ แต่นี่บวกหกครับทุกคน คือผมถึงบอกอ่ะ คือมาตรฐานของเรากับเขาแม่งคนละอย่างอ่ะ ยี่สิบเอ็ด ที วาย บวกห้าผมยังแทบไม่มีปัญญาซื้อเลยครับทุกคน นี่บวกหกครับ ไม่มีคนขายแน่นอน MC กุลิตบวกแปดครับ อันนี้ไม่ต้องพูดเลยเนาะ อย่างที่คนรู้ราคานอกคือ ราคาในคือ หกแสนกว่าล้าน เจ็ดแสนล้าน ราคานอกคืออีกเป็นแสนบาทครับ ตีมูลค่าไม่ได้จริงๆนะครับพลังก็ไม่ต้องอธิบายครับ แดงทุกช่องนะ แดงทุกช่องพลังแฝง คือกุลิต icon มา ผมว่านะกุลิต icon มายังไม่โหดเท่าตัวนี้อ่ะฮึนมินครับ อันนี้ธรรมดาเลยเนาะแรดฟอร์ดครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ ยี่สิบเอ็ด ts ครับ ซึ่งผมได้ลองเล่นไปแล้วบวกห้าค่อนข้างดีครับ ค่อนข้างดีมากนะครับ วิ่งเร็วครับพาทริกเวียร่าบวกแปดปีฮอต อันนี้ก็ค่อนข้าง basic นะครับเขาเรียกว่า basic ไปแล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่คนรู้นะปีฮอตมาค่อนข้างเยอะครับ อาราบ้า สิบเก้า ยู ครับ นะครับ เตโอเออร์นองเดสครับ ตัว bug ครับ สี่หมื่น ล้านครับลูเบนดีอาร์สครับ ตัวนี้ก็นิยมในช่วงหนึ่งเนาะ ยี่สิบ ยู หนึ่งแสนครับ เพราะวิ่งเร็วมากตัวนี้ ฟันไดครับ ยี่สิบเอ็ด ที วาย ครับ หนึ่งแสนครับ เอ็มบาบู นอยเออร์ ปีไรฟ์ครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวพวกรถ เอฟ พี เนาะ ตัวสุดยอดสุดยอดนะครับทุกคนมันก็จะมาอยู่ในตัวสำรองอีกหลาย ๆ ตัวที่ผมไม่ได้เอาขึ้นเป็นตัวจริงเนาะ ต้องบอกก่อนว่าพลังที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ย เป็นพลังที่ยังไม่จริงนะ เพราะว่าถ้าเกิดเอามาเป็นตัวจริงอะทีม color จะบวกเพิ่มเข้าอีกนะ ผมเอางี้กัน เองบวกขึ้นไปอะต่ำๆอะสี่อย่างอองลีเงี้ยเอาขึ้นเป็นตัวจริงอ่ะจะเป็นร้อยสี่นะร้อยสามขอโทษครับแม่ลั่นเลยบวกขึ้นไปสามแล้วกัน นะครับเนม่า สิบเก้า ยู ซี แอล บวกแปด ห้าหมื่นล้านครับ อองลีบวกห้า icon ครับ หนึ่งล้านล้านครับทุกคน ตัวนี้เป็นตัวแรกของเซิร์ฟเลยนะครับสำหรับเทียเทียรี่อองลีครับ หรือจ่าหล่อเฮนรี่ครับ แฮร์รี่เคนหมวยครับ บวกห้า หนึ่งแสนสองครับ อันนี้ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะสำหรับแฮร์รี่เคนหมวย ที เอส นะครับ กาก้า แอล เอช บวกแปด เย็ดตาแม่ สี่แสนบาท เอ้ย สี่แสน M ครับทุกคน แต่ว่าราคานอกกี่หมื่น หลายหลายหมื่นครับน้องชาย กีริชบวกห้าครับ ยี่สิบเอ็ด ที เอส ครับทุกคน สี่หมื่นห้าพัน ครับ โจชัวคิมมิดครับ รูดิเกอร์ครับ บวกแปดครับ สองแสนห้าพัน โบเต็งครับ บวกแปดฮะ ทุกคนครับ คิดดูเห็นไหม คือผมถึงบอกแล้ว ไอ ดี เนี้ยถ้าเกิดเขาทำสิบล้านล้านเขาทำได้แน่ครับ แต่ว่าเขาไม่เอานักเตะตัวบั๊กมาเลยครับ อันนี้แค่สามแสนเอง มันจริงมันน้อยไปนะ โบเต็งบวกแปดนี่มันควรแบบเป็นล้านล้านไปแล้วครับ โรนัลโดอ้วนบวกแปดปีฮอตครับ สี่แสนห้าพันครับทุกคน โรนัลโดอ้วน เอ็ม ซี ครับ บวกเจ็ด ยึดกระเบื้อง เชฟเชนโก้บวกแปดครับ คือตัวบวกแปดปีฮอตผมจะบอกว่าธรรมดา เพราะว่ามันมีเกลื่อนละ หลายๆคนมีแล้วนะครับ มันมีการ์ดมาแจกเยอะครับ ยี่สิบเอ็ด ที วาย ครับ เลวานดอฟสกี้ครับ นี่ครับ แฟรงค์ไลกาดครับ บวกแปดปีฮอตครับ เควินเดอร์บอยบวกแปด ตัวนี้ล่าสุดผมเห็นคนเขารับนอกกันอยู่ประมาณ สองหมื่น อ่ะ นะครับ สองหมื่น บาทนะ สองหมื่น บาทนะ iPhone เครื่องหนึ่งอ่ะ เออ นะครับ ชาบี้ครับ ควอดาโดบวกเจ็ดครับ แวนเนอร์บวกแปด ตัวนี้ก็ขายกันอยู่เกือบหมื่นมั้งเท่าที่ผมเห็นอะแวนเนอร์บวกแปด ยี่สิบ ยู นะครับ คืออันนี้คือไม่ได้มารีวิวพลังให้ดูเลยนะ เหมือนผมมารีวิวราคาให้ทุกคนดูมากกว่านะครับ คือจริงๆแล้วมันคือเหมือนแบบการรีวิวทีมมหาเศรษฐีอ่ะ มึงก็ดูราคากันไป <laughs> ว่าแม่งโหดขนาดไหนบวกแปด วาราน วารานนี่ก็เหยียบหมื่นบาทนะ ขายนอกนะครับ นะครับ คาบาฮาวนะครับ บวกแปดครับ อันฟอนโซเดวี เดวิดเดวีนะครับ สี่หมื่นครับ ปาร์กีซังนะครับ ห้าบวกห้าแสนล้านราคาบัคอยู่ครับ วอลเกอร์บวกแปดครับทุกคน เนี่ยมีแต่ตัวโหดๆครับ เดเคแฮบวกแปด บี โอ อี ครับ เจ็ดหมื่นครับ อูปาเมกาโนครับ นี่บวกแปด อันนี้ก็คือธรรมดาแล้วนะครับ เป็น เป็นตัวลด เอฟ พี ธรรมดาแล้ว ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวบั๊กอะ ไม่ใช่พวกเตโอ ไม่ใช่พวกกูตัว อ่ะทุกคนลองดูอย่างลามอสบวกแปดเนี่ย มูลค่าน้อยมาก เห็นไหมหมื่นเดียวนะครับ ผมถึงบอกไม่ใช่ตัวบั๊กเลยนะครับ ก็ทีมก็ประมาณนี้ผมบอกเลยว่าโหดสัตว์รัสเซียครับ โหดเหี้ยๆครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูไฮไลท์กันเนาะ ผมจะเล่นแผนนี้เนาะ แล้วก็แท็กติกทีม ผมจะเล่นเป็นแท็กติกที่หนึ่งนะครับ ผมจะเล่นแท็กติกอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันแล้วกันครับว่าทีมเนี่ยผมเล่นแล้วมันจะโหดขนาดไหนนะครับ ไป ไปดูกันในเกมเลยแล้วกันครับผม อ้าว กุลิต กุลิต เอาหน่อย กุลิต กุลิต เอ็ม ซี ไอ้เหี้ยหนีไม่ได้วะ โอเค ไป ริมเส้นอาราบา เอ็มปัปเป้เอ้าลูกมั่ว patch ใหม่มาเป็น patch ของลูกมั่วครับแรดฟอร์ด ที เอส ครับเต้นดึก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 เลย <laughs> patch ใหม่มันเป็น patch ของลูกมั่วครับมันยิงยากขึ้นนะสำหรับผมอะแต่ลูกมั่วแม่งก็เยอะขึ้นเหมือนเดิมครับไม่ต้องปรับดีกว่าสำหรับผมนะ <laughs> ยิงมั่วได้เฉยครับทุกคน ไปแล้วครับเวียร่าเวียร่า เวียร่าส่ง เอ้าปัปเป้ หลุดเลย โอ้ คือกูกว่าจะได้หลุดเดี่ยวไปแต่ละที ไป ฟานไดแรดฟอร์ดปั่นว้าวมีเข้าสักที ไอ้เหี้ย มึงยิงยากไปไหนอ่ะต้องลูกมั่วอย่างเดียว กุลิตโอ้โหอ้าวต้องลูกมั่วอย่างเดียวโอ้โห อันนี้ช็อตต่อเนื่องเลยนะหลายจังหวะมากนะกว่าจะได้นะครับยิงดีๆไม่เข้าครับต้องยิงซ้ำมั่วๆครับทุกคนแพทนี้กุลิต เอ็ม ซี เว้ย ตัวโกงเว้ย ไปแล้วครับเวียร่าเอ้ยกุลิต ไปซอน เคน เคนหมวย เคนหมวย เคนหมวยส่ง โอ้ ขอร้องเถอะ นะ ให้มันยิงง่ายกว่านี้หน่อยขอร้อง นะครับปรับแพทให้มันยิง แฮร์รี่เคนหมวยมาดิ แฮร์รี่เคนหมวย นี่ครับพักอกแล้วก็บอลเล่ เอ้ต้องคมอย่างกับแฮร์รี่เคนไงตัวไม่คมนี่ยิงไม่เข้าเลยเกมหนึ่งโอกาสยิงเป็นสิบครั้งเข้าลูกเดียวนะครับยิงยากครับยิงยาก แต่ต้องปรับตัวให้ได้ครับ ซอน ซอนซอน ไปแล้วครับฉวยโอกาสวิ่งครับ ซี เอ็ม เอ็กซ์ ไป กุลิตกุลิต เอ็ม ซี กุลิต เอ็ม ซี ส่งแฮร์รี่เคนโล่งๆแฮร์รี่เคนแก้ตัวครับทุกคนโอ้โห เอาเรื่องครับแฮร์รี่เคนนะคือตอนแรกผมไม่ได้ใช้เอามาเล่นนะแต่ไหนๆแบบเห็นคนเรียกร้องแฮร์รี่เคนเยอะครับ แฮร์รี่เคนหมวยคมจริงครับคมจริง หลุดกุลิต ไปกุลิตเอาเองเลยเอาเออกุลิตบวกแปดมึงโชว์หน่อยดิ โอเค กุลิตบวกแปดครับทุกคน <laughs> สปรินตัวอย่างเร็วครับนี่ครับดีใจได้ชักว่าวไปเลย เอ็ม ซี บวกแปดคือปกติกุลิตอ่ะมันจะไม่คล่องตัวมากขนาดนี้นะมันจะเร็วแหละมันจะคล่องแหละแต่ที่นี่คือมันคล่องเป็นตอเลสเลยอ่ะ คือมันวิ่งเป็นตอเลสเลยครับจังหวะหลุดเห็นไหมดูนี่ครับวิ่งเป็นตอเลสเลยครับดูดูโอ้ฟานไดบอกมึงเอาเลย ไปอาราบ้า กุลิตครับ กุลิต กุลิตเฮ้ย เคน แฮร์รี่เคนอีกแล้วครับทุกคน กุลิตบวกแปดกับเคนผมบอกเลยว่าเคนนี่ของจริงนะการหาช่องอันนี้ผมบอกเลย เอ ไอ นะที่มันวิ่งหาช่องไปโล่งๆเนี่ยอันนี้คือ เอ ไอ เลยครับผมไม่ได้แบบ จับมันวิ่งหรืออะไรนะมันคือ เอ ไอ ชัดๆเลยครับในการฉลาดในการหาช่องในการวิ่งอะไรเมื่อสักครู่นะครับ ไปแล้วครับ กุลิต ซอนอองลีอองลี icon อาราบ้าอองลี icon อองลี icon อองลี icon ผมเล่นสายตรงเลยผมเล่นสายสายวิ่งโกงเลย
Surprise, motherfucker.
ผมเล่นสายวิ่งโกงเลยกุลิตเอ็ม <laughs> ผมเล่นสายวิ่งโกงเลยครับทุกคน ตัวโกงผมเล่นสายวิ่งโกงเลย วิเอล่าครับ กุลิตกุลิต เอ็ม ซี ต้องแซงนะมึงบวกแปดโอ้โหเขาอะต้องแซงเรา ชิบหาย กุลิต เอ็ม ซี บวกแปด ยิงไกลดูบ้างเฮ้ย เฮ้ย <laughs> แพทนี้ที่ว่ายิงไกลยากครับทุกคน แพทนี้ที่ว่ายิงไกลยากกุลิตบอกกูจัดให้ กุลิต เอ็ม ซี บอกเดี๋ยวกูจัดให้ยิงไกลยากเหรอ กุลิตอาราบ้า อาราบ้าเอ็มบาบู ซอน อาราบ้า แรดฟอร์ด แรดฟอร์ด skill โอ้โหไม่ผ่าน ได้อยู่ครับ แรดฟอร์ด กุลิตอาราบา อองลีลูกมั่ว <laughs> คือผมต้องบอกฝั่งตรงข้ามบอกว่าอย่าออกอย่าออกเพราะว่าเขาโดนสามศูนย์แล้วเดี๋ยวเขาออก ผมบอกเขาแล้วว่าผมอะมาทำคลิปเดี๋ยวให้เดี๋ยวผมยิงเข้าตัวตัวเองให้โดยจุดโทษมาเอาไฮไลท์คลิปจุดโทษหน่อยหลายคลิปแล้วที่รีวิวทีมอะไม่ได้ทำไฮไลท์จุดโทษเลย ไปแล้วครับเวียร่า ไปอองลี icon ไปโอ้โหเบิ้ลอย่างสวยอะโถแตะบอลอย่างนี้ เอ้าได้อยู่ มันส่งบอลไม่ตรงไงแผ่นเนี้ยทุกคนผมบอกให้ นะครับมันเลยมีการเกิดลูกมั่วๆอย่างเงี้ยเยอะครับเนี่ยครับ มันเป็นเพราะส่งบอลไม่ตรงครับ เป็นเพราะแบบฝั่งตรงข้ามเขาส่งบอลไม่ตรงไอ้ฝั่งเราเองก็ส่งบอลไม่ตรงครับลูกมั่วมันเลยเกิดขึ้นเยอะครับอย่างที่ผมพูดเลยอ่ะ ปรับแพทมานึกว่าจะดีขึ้น ไม่ดีเลย ส่งบอลไม่ตรงเยอะกว่าเดิมอีกนะครับ มาทุกคน ถึงจุดโทษแล้วครับ ก็แรดฟอร์ดเป็นตัวยิงตัวแรกเลยดีกว่า นะครับแรดฟอร์ด 21ts ของเรานะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะ patch ใหม่ผมยังไม่เคยลองยิงจุดโทษนะแล้วที่ทุกคนถามทำไมพี่ต้องยิงประตูตัวเองเอาจุดโทษคือผมต้องบอกก่อนว่า น้อยคนอ่ะที่มันกดต่อเวลาเว้ยเล่น ranking อ่ะนะครับพอเจอก็ต้องเอาหน่อย ผมยองยิงเหมือนเดิมไปก่อนแล้วกันนะ เออยิงจุดโทษยังเหมือนเดิมครับยิงจุดโทษทุกอย่างกดเหมือนเดิมน้ำหนักเหมือนเดิมการเล็งมุมเหมือนเดิมครับ อ่าเอาเข้าเหรอ ผมลองยิงเลียบหน่อยนะตึ๊ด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 เรียบร้อย โอ้โหคมว่ะอองเลีย icon บวกห้า โอเค ยังได้อยู่ครับยังคมอยู่ครับ โอ้โหลูกปั่นว่ะ ลูกปั่นก็คมนะ อ่ะ จุดโทษร้อยเปอร์เซ็นต์ ชนะเหรอเปล่าครับแพ้ดิครับโอ้ยยังเอาอยู่เอ้ยจุดโทษคมนะ จุดโทษคมนะทุกคน ชึบไม่ได้ว่ะ ต้องยอม พาทริกเวียร่าผมยิงกลางวะ เอ้ยยังได้อยู่ ยังเอาอยู่จุดโทษอ่ะผมว่าขวา ซ้ายว่ะ โอเคแปรนิ่มๆแปรนิ่มๆ ผมว่ากลางลูกเนี้ย โอเค เรียบร้อย เรียบร้อยเบ่งกล้ามโชว์ไปเลย โอ้โห จุดโทษนะเอาเรื่องนะจุดโทษนะ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ ไฮไลท์ทีมที่แม่งเขาเรียกว่าโหดสัตว์รัสเซียไนจีเรียโครเอเชีย and สิงคโปร์ทีมนี้ครับทุกคน ต้องบอกก่อนเลยว่า คือจะให้บอกว่าทีมมันไม่มีผลก็ไม่ได้เนาะมันก็มีผลนะครับแต่ว่าก็คงจะ มากไม่มากเงี้ยผมว่าทีมมีผลแต่ว่าน้อยกว่าฝีมือฝีมือมีผลมากกว่าทีมอันนี้ผมมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ ก็เอาทีมมหาเศรษฐีให้ทุกคนได้ดูกันนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนคงแบบมันไม่ใช่ทุกคนที่ได้มีโอกาสเล่น ไอ ดี แบบนี้เนาะผมก็เหมือนเป็นตัวแทนแล้วทำคลิปให้ทุกคนดูเหมือนได้เล่นไปด้วยกันนะครับก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะว่าทีมเติมเท่าไหร่กดไลค์กดติดตามกดติดเป้งก็ได้อ่ะน้องชายอ่ะถ้าเกิดแบบกดติดตามครบ สามหมื่น เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีแบบ special มาแจก ไอ ดี เยอะๆเลยนะครับมากดติดตามกันไว้ไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณครับทุกคนบ๊ายบาย รักทุกคนครับทุกคน